อ่าเดี๋ยวเป่าลมพร้อมกันนะครับเดี๋ยวดูครูโบ๊ทนะหนึ่งสองสามหายใจเข้าปิดปาก โอ้เป่านานๆเลย เป่าฟอง bubble เยอะๆเลยไหนใครว่าทำดูหน่อยครับทำเลยพร้อมกันหนึ่งสองสาม อู อ่าเป่าเสร็จขึ้นเก่งมากเป่าเยอะๆขอฟองเยอะๆเอาพี่มังกี้ไป แล้วก็ขึ้นนะครับ
ฟังคุณครูนะ ครูนับให้
หนึ่งสองสาม นานๆหน่อยสามอัพ หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยโอเค ชิดกันออกมาตัวตรงเลยนะ ขาอยู่ข้างหูข้างหูหนีบหูไว้ เบาๆอ่าไม่ต้องแข็งนะครับเก่งมากแบบนั้นพร้อมไหมครับ ครูโบ๊ทนับห้านะหนึ่งสองสามไปครับหนึ่งสองสาม โอ้ เดี๋ยวครูโบ๊ทไม่ผลักเลยนะเนี่ย พี่พีทก่อนหนึ่งสองสามไปครับเป่าลมออก เป่าลมออกลงไปเลยก้มลงลูกก้มลงไปเก็บด้วย อ่าเก็บคนละอันเก็บคนละอันอ้าวพร้อมนะครับ หนึ่งสองสามหายใจเข้าเป่าลมออก ก้มเก็บของกัน อึ้งสึงอึ้งสึง พร้อมไหมครับ พี่พีครับเดี๋ยวครูโบ๊ทจะให้เก็บแท่งสีเขียวนะครับลงมาเก็บแท่งสีเขียวนะครับหนึ่งสองสามไปอัพ ใช้แขนยาว อ้าว ลิลลี่เอาปลาสีแดงพร้อมที่ไปครับ เอา เงยหน้าก่อนเงยหน้าก่อนเอาใหม่ลงไปใหม่หนึ่งสองสามเป่าลมด้วยอ๊บ มาเอาแค่ว่า วางก่อนวางก่อนอ่ะให้คุณบดหน่อยเอาไหมคุณบดหน่อยมาให้คุณบดหน่อย แท่งสีน้ำเงิน น้ำเงินลูก
ให้สองคนนี้มัน
เดี๋ยวสลับกัน เอาหนึ่งสองสามสองสามไปครับ คืออายืนให้ได้เก่งมากครับ มือหลุด หนึ่ง
ลิลลี่
สองสาม มือไว้มือปากไว้มือปากไว้ เอ๊